เดือดร้อนตรงที่ว่าหนูกู้หนี้ยืมสินค่ะเพื่อจะมาทำทุนทำการค้าขายแต่ผลสรุปว่าสิ่งที่ทางจังหวัดบอกว่าจะให้รถนักท่องเที่ยวทุกคันที่จะมาให้จอดอยู่ที่ลานคิวรถบขส.หน้าตลาดโรงเกลือนะคะแต่ผลสุดท้ายนะคะก็ไม่มีรถสักคันที่จะมาจอดมันก็เลยเป็นความเดือดร้อน
ทางเครือข่ายการท่องเที่ยวโดยชุมชนนะคะก็บอกว่าเดือดร้อนว่าเอ๊ะตอนนี้มันไม่เหมือนกับตอนที่เรามาเปิดตลาดใหม่นะคะตอนนี้ก็คิดว่าถ้าสมมติว่าเขาขอกันเขาเดือดร้อนกันเขาบอกว่าถ้าหากว่ามีรถตะกี้เราไปดูที่รถที่โน่นมันเยอะมากใช่ไหมคะเขาก็บอกว่าถ้ามีรถมาจอดที่นี่เนี่ยเขาจะได้ขายก๋วยเตี๋ยวขายอะไรได้เขาก็เลยอยากให้รถทุกคันเนี่ยมาจอดที่นี่ทำยังไงก็ได้ให้รถที่ไปจอดอยู่ตรงชายแดนตรงนั้นเรามาจอดที่นี่ค่ะเราจะช่วยให้เขาขายของได้ค่ะไม่งั้นตรงนี้ก็จะเหมือนเมืองร้างแบบนี้แหละค่ะไม่มีคนเลยมาดูแล้วก็สลดใจเหมือนกันเพราะว่าเขาก็เสียค่าเช่าเสียอะไรไปก็คิดว่าน่าจะช่วยเหลือเขาในด้านนี้นะคะไม่ว่ารถจะไปไหนใช่ไหมคะรถจะข้ามไปเล่นบั้งไฟหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยถ้ารถทุกคันมาจอดอยู่นี่น่าจะช่วยชาวบ้านได้